ค่ะการที่มีหน่วยงานข้างนอกเข้ามาเนี่ยเป็นการเพิ่มโอกาสและทางเลือก ให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ ด้านการศึกษาและก็อาชีพอะค่ะ ปกติเราก็มีการ เรียนการสอนให้เด็กการฝึกอาชีพให้เด็กแต่ บางครั้งมันอาจจะไม่ไม่พอสำหรับเด็กเราหรือว่า อาจจะไม่ตรงกับความถนัดความสนใจของเด็กนะคะ เป็นทางเลือกที่หลากหลาย เพราะว่าเด็กของเรามีจำนวนมากนะคะ อย่างเช่นการฝึกอาชีพเรื่องทำเบเกอรี่เนี้ย เด็กมีความสนใจใช่ไหมก็สามารถที่จะนำความ สามารถที่จะเรียนรู้ได้จาก ที่หน่วยงานมีอยู่ เป็นสิ่งที่ดีเป็นการเติมเต็มในสิ่งที่หน่วยงานขาด คือคนเรามันไม่ใช่ว่าจะเต็มร้อยทุกอย่างนะคะ เราก็พยายามตั้งใจที่จะพัฒนาเด็กและเยาวชนโดยให้มีทางเลือกที่หลากหลาย การที่หน่วยงานภายนอกเข้ามาเนี่ย ทำให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็เด็กก็จะได้มีทางเลือกในการพัฒนาตัวเอง ที่เพิ่มขึ้นจากที่หน่วยงานเราให้ค่ะ
กระบวนการวันนี้จะ วางแผนมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจมากกว่า แล้วก็ให้พลังกับพวกเขา แล้วก็ให้มุมมองในการเริ่มทำธุรกิจนะครับ รวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือในโลกการตลาดออนไลน์ครับ เพื่อเพราะว่าเมื่อเขาออกไปแล้วเขาน่าจะได้ใช้ประโยชน์จริง น้องๆก็น่าจะได้ประโยชน์จากการเริ่มต้นธุรกิจจริงได้เลย เพราะเราไม่ได้มาสอนหลักการแล้วก็วิชาการอะไรมากนะครับ มาสอนสิ่งที่ถ้าวันนี้เขาเดินออกจากสถานพินิจแล้ว แล้วอยากสร้างรายได้จากการค้าขายจากการทำธุรกิจเขาควรจะเริ่มอย่างไร
อยากจะถ่ายทอดวิชาความรู้ อยากจะให้น้องๆมีวิชาชีพติดตัวไปในการประกอบอาชีพจะได้มีอาชีพติดตัว ครับดีใจนะครับที่ได้เข้ามาครั้งแรกที่ได้มาถ่ายทอดให้น้องๆในวันนี้นะแนะนำวิธีการใช้เครื่องมือแล้วก็ประโยชน์ของอุปกรณ์การใช้เครื่องมือในการตัดผม แล้วก็การขึ้นทรงผมตัดผมทรงนักเรียนที่เป็นทรงนักเรียนมาตรฐานผมในวันนี้นะครับ
เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในสถานีจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้เป็นเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่ด้อยโอกาสทั้งด้านการศึกษาและอาชีพซึ่งหากมีหน่วยงานภายนอกที่เข้ามาส่งเสริมหรือช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้เพื่อเป็นการสร้าง อาชีพทักษะ เพื่อให้เด็กเหล่านี้สามารถมีทางเลือกและโอกาสที่จะก้าวไปสู่สังคมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตนเองสามารถประกอบอาชีพที่สุจริตได้ จึงนับว่าเป็น ความยินดีของสถานพินิจที่หน่วยงานเหล่านี้มองเห็นเด็กเหล่านี้ได้ให้โอกาสเขา
กระบวนการที่เราใช้ในการอบรมก็คือการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม มีการแบ่งกลุ่มตามความสมัครใจของน้องๆ แบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ ยี่สิบ คน จะมีการสาธิตโดยพี่ๆวิทยากร ซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาธุรกิจอาหารและโภชนาการ ให้น้องๆได้ฝึกปฏิบัติจริง ในการชั่งตวง ในการเตรียมวัตถุดิบ แล้วก็การอบ การใช้เตา การใช้อุปกรณ์ในการทำขนมทุกอย่าง ซึ่งน้องๆจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรง
คอร์สวันนี้คือคอร์สนวดเท้าเพื่อสุขภาพเนาะเราก็เลยเน้นไปที่การปฏิบัติ เพราะว่าเนื่องจากเวลาที่มีจำกัดแล้วเนี่ยทำยังไงให้เขาสามารถปฏิบัติได้จริง ในเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเน้นที่จะให้เขาเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติเลยได้นวดกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้สลับกันทำเพราะว่าพวกนี้มันเป็นทักษะที่ที่จะต้องอาศัยการลงมือทำเลย ก็เป็นทักษะเชิงปฏิบัติที่ที่เรานำมาใช้ในวันนี้ ซึ่งน้องๆที่เนี่ยก็ให้ความสนใจเนาะหลายๆคนเนี่ยสนใจมากๆเลย แล้วก็บางคนเนี่ยจะมีทักษะอยู่แล้วว่าเออเคยถูกนวดหรือเคยเห็นนี่ค่ะก็ทำออกมาได้ดี ก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จอยู่ค่ะ
สิ่งแรกเลยเราต้องต้องถามก่อนว่าน้องๆในที่นี้เขาต้องการอะไร ถ้าเกี่ยวข้องกับสมุนไพรเนี่ยเขาจะเอาต้องถามความต้องการของเขาแล้วเขาจะเอาไปต่อยอดยังไงอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเช่นถ้าเขาต้องการว่าเขาจะแปรรูปสมุนไพรอ่ะแปรรูปสมุนไพรเราก็ต้องมาดูว่าสมุนไพรที่เขาจะหาใช้ได้ง่ายๆมันมีอะไรบ้างในท้องถิ่นเพื่อไม่ให้เป็นภาระเขาในการที่ต้องไปซื้อข้างนอกหรือหายุ่งยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มาก็คือหาสมุนไพรที่มีในท้องถิ่น แล้วก็เอามาแปรรูปที่สามารถเขาทำได้ง่ายๆ
ได้ทำได้เย็บ ผ้าเป็นกระเป๋าครับ และ นำผ้ามามัดเป็นลายหอย ลายดาว ลายเกล็ดปลา ครับ แล้วก็ได้ ย้อมสีเสื้อครับ ใช้ใช้สี จากขมิ้นครับ สีเหลืองครับ แล้วก็ใบมะม่วงครับ แล้วก็ใบหูกวางครับ รู้สึกดีใจครับที่ได้ความรู้ และเอาไป ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ลองทำครับ ถ้าประสบความสำเร็จก็จะเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมหรือไม่ก็อาชีพหลักครับ ขอเพื่อนๆข้างนอกก็อย่าทำผิดกันนะครับ ถ้าทำผิดแล้วก็แก้ไขปรับตัวใหม่ครับ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เด็กและเยาวชนเขาชอบอะไร เราจะไปดูตรงนั้น แล้วก็จะพยายามหาเครือข่ายมาช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษา ให้เขาสามารถมีอนาคตที่สดใสโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่จะทำให้เด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่หวนกลับเข้ามา เราทำถ้าเผื่อว่าเราเชิงป้องกันแล้ว เด็กและเยาวชนที่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งนี้ จะช่วยให้เขาสามารถอยู่รอดกับสังคมได้ สิ่งหนึ่งที่เราจะเติมก็คือกำลังใจและก็หาวิธีการที่ดีๆ ให้กับเขาแต่ละราย
ยินดีมากๆเลยนะคะที่มีโครงการในส่วนเนี้ยค่ะเข้ามาดูแลเด็กๆในสถานพินิจเพราะเราถือว่าสถานพินิจของเราเนี่ยเราให้โอกาสเด็กนะคะสำหรับในการที่จะแก้ไขเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดมันเป็นการตอบโจทย์เพราะว่าเด็กบางส่วนที่เข้ามาอยู่กับเราบางคนก็อยู่ในระหว่างการศึกษาพอมาเรียนที่เราทำยังไงให้เด็กได้เรียนอย่างต่อเนื่องส่วนหนึ่งแล้วเด็กอีกส่วนหนึ่งก็คือเด็กที่ได้เรียนกศนพอโครงการนี้เข้ามาคือตอบโจทย์ตรงที่ว่า น้องๆที่ไม่ได้เรียนหนังสือทั้งในระบบแล้วก็ไม่ได้สมัครในกศนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนตรงนี้ด้วยและยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือเด็กในส่วนของเราจะไม่ชอบการเรียนในเชิงวิชาการพอโครงการนี้เข้ามานอกจากวิชาการแล้วก็ยังมีในส่วนของการทำอาชีพการฝึกอาชีพให้เด็กฝึกการเรียนรู้ด้านดนตรีแล้วก็นอกเหนือไปจากนี้เนี่ยให้เด็กได้ค้นหาตัวเองว่าอาชีพไหนที่เหมาะกับน้องๆนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันตอบโจทย์เด็กในสถานพินิจได้มากๆค่ะ
อยากจะเรียนรู้ให้มากกว่านี้ครับ เพื่อสิเอาไปต่อยอดข้างนอกหาทุนเปิดร้านเฮ็ดขนม
ได้เรียนรู้อุปกรณ์หลายๆอย่างเกี่ยวกับการเฮ็ดขนมว่าขนมนี่เฮ็ดจั่งใดอย่างเช่นเอแคร์นี่เนาะมันต้องยัดไส้จั่งซั้นจั่งซี้นะครับมันจะมีอุปกรณ์หยังแหน่ มีการส่วนผสมหยังแหน่ อ่า
ผมได้รู้ว่าการขายของออนไลน์มันมีเงื่อนงำจั่งใดนะครับ ว่าต้องเฮ็ดจั่งใด ในการขายของได้รู้เทคนิคในการขายของออนไลน์มากกว่าเดิมครับ ได้รู้ว่า สิ่งที่ สิ่งที่เราเฮ็ดนี่มันมันสิส่งผลจั่งใดนะครับ ในตลาดการตลาดออนไลน์
ผมรู้สึกว่าผมได้รับโอกาส ผมมีคนมาคอยช่วยเหลือครับ มันเป็นความรู้สึกแบบอบอุ่นนะครับ ที่มีอิหยังมาแบบนี้ เป็นเฮ็ดให้ผมได้แบบ เจอมุมมองใหม่ๆนะครับ ที่ ในชีวิตเก่าที่ผมบ่มีโอกาสได้เห็น บ่มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้